ธรรมะสอนใจ คำคมธรรมะวันนี้กับข้อคิดดีๆ ในชีวิต โยมฟังนะ หัวใจที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะเจออุปสรรคแค่ไหน ก็มักจะนำพาเราไปสู่เส้นชัยได้เสมอ ชีวิตอาจไม่ได้ง่ายเสมอไป บางครั้งเราอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ แต่สิ่งที่ทำให้เราก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปได้ คือหัวใจที่แข็งแกร่ง หัวใจที่ไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่ทุกอย่างดูยากลำบาก ขอให้จำไว้ว่าทุกความพยายามที่เราทุ่มเท มันกำลังนำพาเราไปสู่เป้าหมายทีละก้าว บางครั้งเส้นทางอาจดูยาวไกล แต่ความแข็งแกร่งในจิตใจจะช่วยให้เราผ่านพ้นทุกอุปสรรคได้ ไม่มีเส้นชัยใดที่อยู่ไกลเกินเอื้อม ขอเพียงเรามีหัวใจที่มุ่งมั่นและเชื่อมั่นในตัวเอง เดินต่อไปในเส้นทางที่เราเลือก เพียงแค่เรายังไม่หยุดเดิน ถึงแม้วันนี้อาจจะยังไม่ถึงเส้นชัย แต่หากเราสู้ต่อไป ในวันหนึ่งวันใด เราจะต้องเห็นเส้นชัยจากความมุ่งมั่นตั้งใจของเรานะโยม หากโยมทั้งหลายเห็นว่าสาระธรรมนี้ดี มีประโยชน์ สามารถกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระธรรมในครั้งต่อไป และสามารถกดแชร์แบ่งปันไป เพื่อเป็นธรรมทานให้ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องของโยมได้นะ